สวัสดีค่ะพบกับช่อง bearbelle และอยู่ในช่วงพัสดุมาแล้วจ้า นะคะ ถ้าเกิดมีเสียงลมหรือว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวไปดูพัสดุกันเลยค่ะ นี่ค่ะพัสดุนะคะจาก channel สกูชี่พาดานะคะ พาดานะคะ แล้วก็ IG squishy_pada นะคะ อย่าไปลืม อะไรกันด้วยนะคะ ก็ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปกดไลค์ใน IG ให้เขาด้วยอะไรกันนะคะ นี่ค่ะเราได้สั่งสกูชี่นะคะ เขาไม่ได้ส่งมาให้นะ สั่งสกูชี่ไปนะคะ ไปดูของข้างในกันเลยค่ะ แกะพัสดุทุกครั้งก็ต้องมีอุปกรณ์ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราขอตัดก่อนนะ เราแบบอยากได้มาก นะ ของได้แล้วดีใจมากเลย นี่นะ ของข้างในที่เราสั่งเดี๋ยวเราให้ดู เห็นหรือเปล่า เห็นซาลาเปามาตั้งแต่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวชิ้นแรกก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ นี่นะ สโลนะคะ นี่นะ สโลมาก แกะออกมาแล้วกัน ไม่รู้อะแต่รู้ว่าสโลอะเนี่ยนะ สโลมากอะ ว้าว นะคะ เดี๋ยว เปิดลังสกูชี่ก่อน เปิดลังสกูชี่เตรียมใส่ค่ะ ไม่ได้มีอะไรหรอก เอาออกมาไม่ได้นะลังสกูชี่นะคะ อันต่อไปจะเป็นปังแผ่นค่ะอันนี้ปังแผ่นอันใหม่แน่เลยเนี่ยสโล สโลทุกชิ้นเลยนะคะ ค่ะไปอุดหนุนด้วยนะ สโลทุกชิ้นนะคะ เขาไม่โกงแน่นอนนะ แกะมาก่อน ได้ของแล้วนะ ถ้าเกิดพี่เขามาดูchannel เราก็ได้ของแล้วนะคะ นี่ค่ะสโลมาก ใส่ อันต่อไปเป็นมาการองนะคะ มาการอง นี่นะ ให้ปีบในถุงให้ดูก่อน ว้าวสโลมากอะแต่ว่าเวลามองในที่เขารีวิวอะใหญ่กว่านี้ ตั้งแต่แบบประมาณนี้นะ สโลก็ถือว่าดีเลย สโลก็ถือว่าดีอะค่ะ อันต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ บันนะคะ เป็นตัวบันนะคะ เหลืออีก2ตัวนะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอแกะออก เป็นตัวบันของ บันแพนด้านะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเคลียร์นะ สโลมากตัวเนี้ยยังเหนียวเหนียวอยู่เลย My god สโลมาก เราสั่งมา6อันนะคะ เดี๋ยว นี้เป็นอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร เนื้ออาจจะแข็งไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไม่ค่อย slow สักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะ ตัวนี้นะไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะคะ นุ่มแข็งมากแต่ก็ slow อยู่นิดนึงนะ ตัวต่อไปเป็น Animal Bun นะคะ Animal Bun ตัวนี้นะ บีบให้ดูเลยถุงก่อน slow นะ นุ่มด้วย นี่ค่ะ ก็เป็น Animal Bun นะคะ จะไม่ค่อยมีคนส่งของมานะ จะเป็นที่เราสั่งทั้งนั้นเลยนะ นี่นะคะ slow มาก ค่ะวันนี้ก็มีของแค่นี้นะคะ อย่าไปลืมอุดหนุนสกูชี่พาพาดากันด้วยนะ ไปอุดหนุน channel เขาด้วย ไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เขาด้วยนะคะสกูชี่พาพาดาโดนตัว S เกือบโดนตัดอ่ะ นี่ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ